สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Toyota โคราช1988 นะคะ วันนี้อยู่กับเซลเน็ตอีกเช่นเคยค่ะ มาที่ชุดโคมไฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นโคมไฟแบบ bi-beam 1 ดวงนะคะ นี่เป็นไฟแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสวย แต่ถ้าจะให้ตอบโจทย์ต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นพามาชม ตัวนี้เปลี่ยนไฟได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้เป็นไฟแบบก้างปลานะคะก้างปลาแบบตัว Legender นะคะ หรือเป็นแบบ GR Sport เลยนะคะ สังเกตชุดโคมไฟจะเป็น 2 ดวงนะคะ แล้วมีไฟ Daytime นะคะ ให้แสงสว่างเวลากลางวันด้วยนะคะ ตัว Daytime ตรงนี้นะคะ ติดอัตโนมัติเลยค่ะ อันนี้สามารถเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันค่ะ พามาชมตัวล้อนะคะสำหรับล้อตัวนี้ก็จะเป็นซีรีส์ยางเหมือนเดิมนะคะ จะเป็น ไซส์ของตัวขอบ 18 นะคะ แต่ถ้าจะให้สวยมากขึ้นนะคะ อัพขึ้นมาอีกเวลหนึ่งเป็นขอบ 20 ตัวซุ้มล้อเนี่ยก็จะดูเต็มมากยิ่งขึ้นนะคะ จะเป็นลาย TE37 หรือว่าเป็นGR Sport ขอบ 20 ลาย ลมดำอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือจะเป็นLegender ขอบ 20 ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ มาด้านข้างนะคะ ถ้าลูกค้าตกแต่งชุด GR Sport เนี่ยสังเกตที่ตัวครอบกระจกมองข้างนะคะ ครอบกระจกมองข้างตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวเบ้าไฟตัดหมอกนั่นเองค่ะ คือเดิมๆมันจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ทีนี้ตัวหลังคาดำเนี่ยก็ทำได้เช่นเดียวกัน ลูกค้าจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ อันนี้ ทำได้เหมือนกัน มาที่บันไดข้าง ตัวใหม่เนี่ยมันจะเป็นบันไดข้างสีดำมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยน เดิมๆมันจะเป็นสีเงินนะคะ มาด้านท้าย โอ้ด้านท้ายตัวนี้นะคะ โอเค ตัวนี้คือแต่งมาให้ชมเบื้องต้นนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่หลุดจองนะคะ จะไม่ค่อยแต่งเต็มเท่าไหร่ แต่ลูกค้าสามารถทำได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ท้ายธรรมดาอยู่นะคะ ใช้แมนนวลมือเปิดเนี่ยค่ะ จะค่อนข้างที่จะหนักนิดนึงนะคะ ตรงนี้ แต่ ถ้าสุภาพสตรีแนะนำว่าให้ติดตัว ท้ายไฟฟ้านะคะของที่ศูนย์เรานะคะ สามารถเปิดได้ 3 แบบก็คือเปิดจากปุ่มนะคะ แล้วก็เปิดจากด้านข้างในนะคะ แล้วก็เป็นเซ็นเซอร์คลิกเท้าด้านนี้นะคะ ก็ ช่วยผ่อนแรงตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่อันนี้ก็จะหนักหน่อยนะคะ โอเค ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องมองถอยนะคะ อันนี้มาให้แล้วก็คาดเอวดำสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวโลโก้ แก้วด้านท้ายเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนได้ค่ะ อีกนิดนึงค่ะท้ายเราตกแต่งเป็นของชุด GR Sport อย่างนี้เลยนะคะ ตัวท้ายที่แตกต่างจาก Legender ยังไง โอเค มาชมตัวที่แตกต่างก็คือตัวนี้เลยค่ะ
น้องเทามาแล้วค่ะ เปลี่ยนแม็กเรียบร้อย คุมโทนสวยมาก